ไอ้ลุง เออเฮ้ยเอวเลย อ่าเออเออใช่
เดี๋ยวไปที่บ้านอีกนะ
เฮ้ย
เล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วยดูดิ
ได้ได้
เราจับขึ้นมาโชว์ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ได้หรอกต้องให้มัน
เดี๋ยวมันกัดเอา
เออไม่ไม่มันจะไปจับหางห้อยมันแบบ
กัดกัดพวกนี้กัดนะ
ช่วยจับช่วยจับจุดไว้ช่วยจับจุด
เออดูดิคุณเนาะ รูปๆเอานะนะรูปๆเอา
ไปแล้วหมดแล้วลุงร้อนแล้ว ลุงออกไปแล้ว
โอ้โห
เมาออกแล้ว เราจะให้กินนะบูจะเชื่องมาก เชื่อง
แล้วลุงคิดว่ามันอยู่ได้ยังไงตั้งหกเจ็ดเดือนกว่าจะมาอีกรอบหนึ่งเนี่ย
ก็เป็นปีเลยนะมันไออุด มองไม่เห็นเลยละรูเนี่ยจะปิดดานหมดเลย มองมองนี่มีพื้นธรรมดาเนี่ย ถ้าเวลาฝนตกฝนนั่นมันจะ
แล้วมันกินอะไรอะลุง
มันอยู่ใต้ดิน
ไม่รู้เหมือนกันอยู่ใต้ดินแต่มันก็จะผอมเลยนะ
อ๋อเหมือนจำศีลอะแย้
มันเหมือนจำศีล
ใช่ใช่ใช่
จำศีลไว้
อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
ใช่
นะพอฝนตกก็ออก
ออก
แล้วลุงเคยจดปฏิทินไหมว่าปีที่แล้วมันมาเดือนอะไร แล้วปีนี้มันมาเดือนอะไร
ก็มันมาเดือนนี้แหละ
มาเดือนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ